สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคนย้ำราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน นี่ครับ ไอ ดี ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับทุกคน โอเคทุกคน มาดูกันเลยนะครับทุกคนรีวิวก่อนจะขายนะครับทุกคน โอเคมาดูกันว่ารหัสนี้จะเล่นยังออกไหมจะเล่นยังไงมาดูกัน ทุกคนครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนโอเคมาดูกันเลยนะครับทุกคน ไอ ดี นี้ย้ำนะครับทุกคนราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน ย้ำราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน โอเคมาเริ่มกันเลยทุกคน โอเคมาดูกัน สวย เกือบโอ้โหเกือบเลยนะครับทุกคน เกือบได้ประตูแล้วนะครับทุกคน สวยพี่โด สวยแบบนี้ก็จบดีครับนอนๆสวยโอ้โห โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับทุกคนว่าจะเข้านะครับทุกคน โอเค โหดอยู่นะครับรหัสนี้ไอคอนเยอะนะครับทุกคนไอคอนสิบสองตัวเลยนะครับทุกคน ไม่ซ้ำด้วยนะครับทุกคนใครได้ ไอ ดี นี้คุ้มสุดๆเลยนะครับทุกคน ราคาถูกมากนะครับทุกคน โอเคคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหไม่ผ่านใจเย็น สวยกองหลังก็ดีนะครับทุกคน ไอคอนด้วยนะครับทุกคน โอเคมาดูกันเลย ฟาวนะครับทุกคน ใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับทุกคนพร้อมเปลี่ยนเมลให้เลยนะครับทุกคน รหัสนี้เปลี่ยนเมลได้ด้วยนะครับทุกคน โอเค สวย สวยวัน โอเคแบบนี้ก็ยกดีครับนอนๆยกสวยพี่โดวิ่งโอ้โหออกข้างนะครับทุกคนโอเคเอาใหม่เอาใหม่ แรง หนึ่งพันนะครับทุกคน สามารถปั้นเอาไปปั๊มแรงได้เลยนะครับทุกคน สวย สวยแบบนี้ก็จบดีครับนอนๆโอ้โห เกือบเลยนะครับนอนๆโอเคคริสเตียโนโรนัลโด สวยมากนะครับบอลนี้ วันบัสเตนเป็นคนยิงนะครับทุกคนโอเค มาดูต่อเลยครับทุกคนว่าจะได้จะได้จะได้กี่ลูกนะครับทุกคนโอเคมาดูกันเลย สวยใจเย็นพี่ชายแบบนี้ก็ยกเลยครับนอนๆโอ้โหเร็วเกิน เอาใหม่เอาใหม่ ขอละพี่ชาย ขอละพี่ชายสวย จบนะครับทุกคนโอ้โหแรงแรงเกินนะครับทุกคนรหัสนี้เอาไปดันแรง สบายสบายเลยนะครับทุกคน เพราะมีไอคอนเกือบ พูดง่ายๆก็คือเกือบทีมเลยนะครับทุกคนเหลือแค่ผู้รักษาประตูอย่างเดียวสวยแบบนี้ก็จบดีครับนอนนอนยิงแรงโอ้โห ไม่เข้าประตูนะครับทุกคน ไม่เข้าประตูเอาไหมเอาไหม ไอดีนี้คุ้มมากนะครับโอ้มาราโดน่าไอคอนก็มีนะครับทุกคนคริสเตียโนโรนัลโดเข้าโอ้โห สามประตูต่อศูนย์เลยครับทุกคนคริสเตียโนโรนัลโด ใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับทุกคน ราคาถูกมากนะครับทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับทุกคน ใครสนใจทักมาได้เลย สวยแบบนี้ก็ยกดีครับนอนๆสวยจบ จบอย่างเดียวแบบนี้จบอย่างเดียวนะครับทุกคนว่าละคริสเตียโนโรนัลโดสองประตูต่อ สองประตูแล้วครับเขายิง ฝากนะครับทุกคนใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับทุกคน ใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับทุกคน สวยพี่ชาย สวย แบบนี้ก็จบดีครับโอ้โหมาราโดน่า จะยกแล้วนะครับเมื่อกี้ทุกคนแต่ไม่ผ่านนะครับทุกคน โอเคมาดูกันมาดูกันต่อเลย ฮารุจะถึงไหมนะครับทุกคนมาดูกันสวยแบบนี้ก็จบดีครับก่อนหน้าสามตัวเลยครับ สบายสบายโอ้โหเข้า โอ้โหทุกคนผมพลาดนะครับทุกคนโอเคเอาใหม่เอาใหม่นะครับทุกคน ผมประมาทเกินไปเมื่อกี้ทุกคนโอเคตานี้เอาจริงละ เมื่อกี้ผมประมาทเกินไปนะครับทุกคน โอเคไม่ประมาทละตานี้สวยวิ่งดีครับนอนนอนสวยจบนะครับ ส่งผิดชีวิตเปลี่ยโอ้โหไม่ผ่านนะครับทุกคน โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาดูข้างหลังต่อนะครับทุกคนมาดูข้างหลังต่อ มาดูกันว่าจะได้ห้าลูกไหมนะครับทุกคน โอเคโรนัลโดจะได้แฮตทริกไหมนะครับทุกคนมาดูกันมาดูกัน สวยพี่ชาย สวยไอคอนอย่างเยอะนะครับทุกคนไอดีนี้สวย จบอย่างเดียวนะครับทุกคน โอ้โห ผมช้าอีกละ โอเคผมจริงจังละตอนนี้นะครับทุกคนผมจริงจังละ โอ้ ทำไมทำอย่างนี้ได้ ตบโอ้โห พี่ชาย เกิน โอ้โหทุกคนเกินไปบางทีทุกคน โอเคเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โห โอกาสอย่างเยอะนะครับนั่นนั่น สวยแบบนี้ก็ยิงเลยนะครับทุกคนโอ้โห สองประตูแล้วครับวันบัสเตนใช่ไหม สองแล้วครับโอเคมาดูกันว่าใครจะได้แฮตทริกก่อนนะครับทุกคน ระหว่างคริสเตียโนโรนัลโด กับวันบัสตัน ซูโอโหคริสเตียโน เมสซี่ไอคอนก็มีนะครับทุกคนรหัสนี้อย่างคุ้มเลยครับทุกคนบอกอย่างเดียวว่าคุ้ม คุ้มสุดๆสำหรับใครที่ สะสมไอคอนนี่รหัสนี้ตอบโจทย์เลยนะครับทุกคน รหัสนี้ตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยนะครับทุกคน โอเคมาดูกันพี่ชาย ขอละพี่ชาย เมสซี่สวยโอ้โหพี่ชายผ่านได้ไง สวยพี่ชาย สวยแบบนี้ก็จบดีครับนอนนอน แบบนี้ก็จบดีครับนอนนอน ยิงแรงนะครับคนนี้ โอกาสอย่างเยอะนะครับทุกคนแต่เสีย ตึงสักเท่าไหร่ เอ้ยเกือบเกือบเข้าประตูแล้วเมื่อกี้ทุกคน บอสวย สวยพี่ชาย เมสซี่สวยแบบนี้ก็จบดีครับนั่นนั่นโอ้โหแรงเกิน โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ เอาใหม่นะครับทุกคน ชู ป๊อปสวยพี่ชาย เมสซี่ สวย สวย เมสซี่ขอยกละกัน อืม ปุ๊บ ปุ่มโอ้โหแรงเกิน ขอเปลี่ยนกัน พี่ชายพี่ชายยิงแรงเกินไปพี่ชาย ขอเป็นคนนี้ต่อนะครับทุกคน แล้วก็คนนี้ต่อนะครับทุกคน โอเคมาดูกัน ทีมอย่าง ใครได้รหัสนี้บอกแค่อย่างเดียวก็คือคุ้มสุดๆเลยนะครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไอคอนสิบสองตัวนะครับทุกคน โอเคมาดูกัน สวยพี่ชาย สวยพี่ชายมาดูกันว่า จะได้สิบเอ็ดลูกไหมนะครับเอหกหกลูกไหมครับทุกคนมาดูกัน สวยจบ จบ ว่าละจบโอ้โหเข้าปุ๊บยิ้มปั๊บเลยคนนี้ สวย ใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับทุกคน พร้อมเปลี่ยนเมลให้เลยนะครับทุกคน สวยมาดูกันว่าจะแตก เจ็ดลูกไหมทุกคน สวยโอกาส สวยมาราโดน่า แบบนี้ก็จบดีครับนอนๆเจ็ดลูก แบนโอ้โหทุกคน โอ้โหได้จนได้นะที่บาปนะครับทุกคน โอ้โหเข้าปุ๊บยิงได้ปั๊บ โอเคใครสนใจ ไอ ดี นี้ทักแชทมาเลยนะครับทุกคน โอเค ขอบคุณครับทุกคน โอเคขอเปิด แพ็คแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะได้ตำนานไหมทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน โอเคมาดูกันเลย มาดูกันเลยว่าจะได้ ตำนานไหมทุกคน ฟรี ป้อมตำนาน โอเคใครอยากได้ ไอ ดี นี้ทักแชทมาเลยนะครับทุกคนขอบคุณครับ